การใช้งานต่างกันยังไงคะ
อันนี้คือใกล้ความเปลี่ยนแปลง อันนี้กงล้อของโชคชะตาใช่ไหม คือกงล้อเนี่ยจะพาเราไปทางไหนเนาะ ขึ้นอยู่กับตัวที่ไพ่มาใช่ไหม
อือฮึ
ว่ามันจะหมุนไปยังไง หมุนไปทางไหน
ค่ะ
หมุนให้เราไปเจออะไร
อือฮึ
หมุนให้เจอเรื่องดี เรื่องไม่ดีนะคะ มันเรื่องของการหมุนไปเนาะ แต่นี่คือการเปลี่ยนแปลงคือการโยกย้าย
ค่ะ
หมายถึงว่าโยกย้ายงานเนี้ยดีไหม เขาก็ถามว่าโยกย้ายงานนี้ดีไหม
อืม
ก็เธอตอบว่าถ้ามีไพ่ดีคือดี
อืม
สามีคนนี้เปลี่ยนใหม่ดีไหม อันนี้ดีนะคะ หมายถึงอย่างนี้ ก็คล้ายๆกัน อันนี้ก็เหมือนกัน ถ้าหมุนเนี่ย หมุน โชคชะตาตอนนี้เราหมุนไปทางนี้ดีไหมนะคะ ถ้าได้ไพ่ดีคือหมุนไปทางนี้คือดีนะคะ
อืม
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประทาน อันนี้คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประทานให้
อื
เขามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์รอบตัวเลยนะแต่อันนี้คือบุญ
ม ค่ะ
น้ำเนี่ยคือบุญ
อื
นะ
ม
บุญในอดีต หรือบุญในปัจจุบันเนี่ย เป็นคนที่ทำให้กับเรา แต่เนี้ยคือมึงไม่ต้องมีบุญของตัวเองก็ได้นะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะประทานให้ ให้ไปขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ค่ะ
อันนี้ให้ไปขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เรานับถือ
อ๋อคือเหมือนกับว่าถ้าเจอใบนี้แล้วควบกับใบที่ดีแล้วถ้าอยากให้แบบเห็นผลดียิ่งขึ้นให้ไปไหว้พระขอพรให้ไปขอพรแต่ถ้าอย่างใบนี้ถ้าอยากให้มันดีขึ้นก็คือไปทำบุญ
ใช่ เร็ว กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ทำบุญ
อ๋อ
เพราะมันเสริมด้วยบุญ
ค่ะ
เสริมด้วยคนละอย่าง
โอเคค่ะ